น้ำใจไทยเพื่อไทย คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้ขายในราคาเพียง 10 บาทเท่านั้นครับ ร้านเจ๊กัญญาก๋วยเตี๋ยว 10 บาท ตั้งอยู่ที่ตำบลลูกแกอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านที่เปิดมาแล้วกว่า 40 ปี มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเมนู ทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส และก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เครื่องแน่น ราคาสบายกระเป๋าครับ
อยากให้ลูกค้าได้กินทั่วๆทุกคน ถ้าขายแพงก็คือลูกค้าเล็กๆก็ไม่ได้กิน ยังก็ขาย10 บาทมาลูก2-3 คนเงี้ยกินได้ทุกคนเลย ขายแบบญาติพี่น้องอ่ะ ก็เป็นขวัญใจคนยากกันล่ะ
คุณป้ากัญญาจะเตรียมของเพื่อเปิดร้านตั้งแต่เช้าตรู่ เธอบอกว่าเมื่อก่อนขายเพียงชามละ 5 บาทเท่านั้น ก่อนจะปรับราคาเป็น 10 บาท จากข้าวของที่ขึ้นราคา แต่ก็ยังให้เยอะเครื่องแน่นเหมือนเดิมครับ ทั้งยังคงคุณภาพวัตถุดิบสดใหม่สะอาด ไม่ว่าจะกินที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน คุณป้ากัญญาก็ขายในราคาเดียวคือ 10 บาทเท่านั้น โดยเจตนาของเธอเพื่อให้ครอบครัวที่มีกันหลายคนได้ประหยัดค่าใช้จ่ายลง อีกทั้งยังตอบโจทย์กับกลุ่มนักเรียนและคนวัยทำงานที่อยากจะกินอาหารดีๆ ในราคาที่สบายกระเป๋า ทำให้ร้านนี้กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขวัญใจคนยาก ทุกๆวันจะมีลูกค้าประจำทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว มาอุดหนุนกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับ
ไอ้กับร้านนี้ที่เขาขายราคาเนี้ย10 บาท
สุดยอด หากินไม่ได้แล้วนะ โดยมากเจอ25 30 35ก็ยังไม่อร่อยแต่เนี่ย10 บาทอร่อยและอิ่มด้วย คนกินไม่จุกอิ่มด้วย อร่อยยอมรับอร่อย
หนูมาบ่อยด้วย ตลาดลูกแกอะค่ะ
แล้วมากินบ่อย
บ่อยค่ะบ่อย เพราะว่าอากาศเย็นแล้วราคาก็ถูกด้วย
แล้วรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยค่ะใช้ได้ ราคาก็ไม่แพงราคาถือว่าถูกสุดในละแวกเนี้ย
ราคาก็ไม่แพง
จ้ะ
เรื่องจริงผ่านจอ